สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มานานะคะ มาดูข้าวเนาะ ข้าวก็เพิ่งแต่วานนี้ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปเนาะ มันค่อนข้างจะ หญ้าเยอะมากเราต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ช่วงนี้ ต้องระวังกันหน่อยนะคะ พี่น้องที่มานาต้องใส่แมสเหมือนกันกับที่เราอยู่ กับที่เราอยู่ในเมืองเนาะ เราต้องใส่แมสนะคะ ฝั่งนี้ก็จะปล่อยน้ำมาได้นิดหนึ่งนะคะ น้ำ น้ำแห้งแน่แล้วนะคะ ชมค่ะ จากที่เราสามไว้ สามข้าวครั้งที่แล้ว ก็ค่อนข้างจะ ข้าวไม่ค่อยเกิดเลยนะคะ ปีนี้ ฝั่งนี้ข้าวไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เราจะมองเห็นเขานะคะ เขาอังคารที่เราไป ที่ชาวบ้านเขาไปเก็บเห็ดกันนะคะ ส่วนมากเขาจะเก็บเห็ดกัน เดี๋ยวจะไปรีวิวตอน ตอนที่เขาเก็บเห็ดแล้วเห็ดขึ้น เอาเห็ดขึ้นมาขายนะคะ อ่า จะติดถนน บรรยากาศก็ดีนะคะ แต่นี่ก็คือนาข้าวที่ไม่สวยเลยปีนี้ค่ะ มีแต่หญ้านะคะ หญ้า พี่น้องเราเป็นยังไงบ้างเนาะ ทำนาปีนี้พอจะได้กินไหมคะมานานะคะ หนีโควิดมานาแต่ก็ไม่พ้นนะคะ เราต้องระวังนะคะ เพราะว่ายาฆ่าหญ้าช่วงนี้ชาวนาก็ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าคุมหญ้านะคะ อันตรายพอๆกันเลยค่ะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่จะมองเห็นทิวเขานะคะ ถ้าถ้าข้าวออกรวงก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกัน หลังจากที่เราไม่ได้ไปเยี่ยมแพะนะคะ เพราะว่ามาทำงานอยู่บุรีรัมย์นะคะ มาทำงานอยู่โซนอำเภอนางรองหนองกี่นะคะ แต่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ กลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่สีแดง ต้องมีการ ควบคุมนะคะ ถ้าว่าเดินทางกลับบ้านก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน ก็เลยไม่ได้กลับค่ะ อยู่บ้านพ่อปู่นะคะ ได้ ก็ต้องทำนาค่ะ ทำนาแบบ ปีแรกของเรา ทำแบบ ทำหาหาไปก่อนเนาะ ปีหน้าค่อยปรับปรุงใหม่ว่าซั่น เจ้าของนานะคะ เจ้าของนาก็ มือใหม่ มือใหม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง ฝากรับชมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ